สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนสวิตช์กันนะครับ สวิตช์ตัวนี้เปลี่ยนค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่ามันเล็กนิดเดียว นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องยึดติด กับ สิ่งที่เราจะทำก่อนนะครับ นี่ครับ อ่า หลังจากนั้นก็ป้ายน้ำยาฟักลงไปนะครับ ป้ายลงไปเลยนะครับ ใครจะป้ายก็ได้ ไม่ป้ายก็ได้นะครับอ่ะ ขั้นตอนต่อไปสมาชิกครับ เราก็ใช้หัวแรงนะครับ นี่ใช้หัวแรง ไป ปลายแหลมนะครับ อ่ะหัวแรงปลายแหลม แล้วก็แต้มตะกั่วไว้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เอาสวิตช์ใหม่มานะครับ อ่า จี้ไปที่ บนสายแพก่อนนะครับ ให้มันเป็นตุ่มๆมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็วางลงไปครับ ถ้ามันดูดแล้วเราก็ขยับให้ดีนะครับ ขยับให้มันตรง อ่า นะครับ ให้มันได้ระดับเท่ากันสองข้างนะครับ ใช้เล็บเราก็ได้นะครับ จิกลงไป ถ้ามัน ยังเคลื่อนที่ไม่ตรง นะครับ ไม่ตรงแล้วก็ยังไม่ลงไม่สนิทนะครับ ให้ใช้แหนบแต่งเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับ อ่า ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็ แต้มให้ครบทุกขานะครับ มันจะเด้งอยู่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามีวิธีนะครับ กดลงไปนะครับ กดลงไปแบบนี้ อ่า มันก็จะไม่เด้งแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ จัดเลยครับ จะแต้มตะกั่วเยอะมากน้อยแค่ไหนก็ตามสบายพี่ๆครับ แต่ผมต้องการความชัวร์ผมก็จะแต้มไปเรื่อยๆนะครับ อ่า หลังจากนั้น สลับด้านครับ วิธีเดิมนะครับ ทำวิธีเดิมเหมือนเดิมครับ ทำความสะอาดนะครับ นิดนึง มาดูความเรียบร้อยอีกครั้งครับ นี่เห็นไหมครับ มีอยู่หนึ่งขาที่ยังไม่ติดนะครับขานี้นะครับเดี๋ยวเราก็จัดการทำใหม่ นะครับเหมือนเดิมเลยครับสูตรเดิมวิธีเดิมนะครับยัดตะกั่วลงไป นี่นะครับเห็นไหมครับผมจะทำไว้เป็นตุ่มๆแบบนี้ แช่ตะกั่วไว้ตรงนี้เลยครับ เรียบร้อยครับปิดงานเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ